สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่ปะทิวนะอยู่ที่ ตรงนี้ทะเลซับใช่ไหมฮะตำบลทะเลซับ
ทะเลซับค่ะ
อยู่กับน้องลิลลี่และน้อง
เสีย
เซียงเหรอ ในเจ้าของสวนแปลงนี้นะนี่ฮะมีหลายๆคนอาจจะรู้จักน้องลิลลี่นะเพราะว่าสั่งตัว
สวัสดีค่ะ
สารปรับปรุงดินนะฮะวันนี้พี่กบก็ถือโอกาสเอาสารปรับปรุงดินแล้วก็ตัวอาหารพืชจุลธาตุอะไรต่างๆนะมาที่นี่ก็เลยถือโอกาสมาชม แล้วก็วันนี้ ได้อยู่กับน้องลิลลี่ด้วยสวัสดีครับน้องลิลลี่สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมด้วยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหน้องเสียงเชิญทางนี้เลย
<chuckles>
นี่เป็นเกษตรกรมือใหม่นะฮะเป็นเกษตรกรน้องใหม่นะจริงๆแล้วเป็นรุ่นใหม่ใช้คำว่ารุ่นใหม่สิ
รุ่นใหม่
เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับน้องลิลลี่ครับแนะนำตัวนิดหนึ่งฮะ นี่ มาทำสวน
ค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
เพิ่งเริ่มค่ะยังเป็นน้องใหม่อยู่ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปี
ค่ะยังต้องขอคำแนะนำอีกเยอะค่ะ
โอ้
ค่ะพอดีป๊าป๊าเพิ่งสนใจทุเรียนแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนมืออะค่ะเข้ามาซื้อสวนอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม โอ้
แล้วทีนี้ก็เลย ยัง งูงูปลาปลาอยู่แล้วก็ไปเจอคลิปของคุณโรจน์ใน YouTube อย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองทำตามแนวนี้ดูค่ะ
ครับ ศึกษาเองเลย
ค่ะ ใช่ศึกษาเอง
แล้วก็บอกให้คุณพ่อ
ใช่ลองให้ป๊าป๊าดูว่าเอ๊ะใช้อย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ยลดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาดูเรื่อง แบบนี้ดีไหม แล้วเป็นไงบ้างป้าป๋าได้ใช้แล้วเป็นไงบ้างท่านประทับใจไหมฮะ
ได้ใช้ค่ะก็ ตอนนี้ใช้มาประมาณ ครึ่งปีอะค่ะใช้ครึ่งปีก็ประทับใจค่ะประทับใจ <chuckles>
ครึ่งปีแล้ว โอ้ ครับคุณพ่อโทรไปหาพี่กบบอกว่าเนี่ยของคุณดีมาก
ค่ะ ของคุณดีมากอะป๊าชมเลยค่ะ <chuckles> ใช่แบบว่ามันง่ายแล้วก็
<laughs> ป้าชมเลย <laughs> มันง่าย
ประหยัดต้นทุนก็เรื่องประเด็นสำคัญก็คือประหยัดต้นทุนนี่แหละค่ะใช่ค่ะ
ประหยัดทุนใช่ ปลูกทุเรียน กี่แปลงเนี่ยแล้ว เยอะไหมฮะกี่ต้นทั้งหมดเนี่ยใน
ทุเรียน ประมาณเกือบถ้ารวมต้นใหญ่ที่เอาผลผลิตก็ประมาณพัน 1,400 1,500ค่ะ
โอ้พัน
แล้วก็มีต้นเล็กค่ะต้นเล็กเพิ่งลงประมาณ500ค่ะ
ต้นเล็กเพิ่งลง ครับ
ใช่
อื
<chuckles> รวมๆก็ประมาณเนี้ยค่ะ
ม ครับแล้วมีพนักงานช่วยทำเนี่ย
ค่ะมี
เยอะไหมใช้บุคลากรเยอะไหมครับ
ประมาณ 9คนค่ะ 8-9 คนค่ะ
9 คน
ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยมีพื้นฐานมาก่อนไหมเดิมทำอะไรนะเห็นบอกทำลงด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อกำลังค่ะกำลังจะทำลงค่ะ
อ๋อ ทำลงด้วยซื้อทุเรียนรับซื้อทุเรียนส่งจีน่
กำลัง ใช ค่ะกำลังค่ะ
จริงๆแล้วทั้งสองท่านเนี่ยจบเรียน ไปอยู่เมืองนอกมา
อ๋อครับใช่ครับ
อ๋อ <chuckles>
น้องเสียง ไปอยู่ที่ไหนมานะฮะ
ไปอยู่ที่เมืองช่าเหมินครับ
อ๋อ
ช่าเหมินต้าเรียนที่ช่าเหมินต้าเฉวยครับผมเรียนเกี่ยวกับบริหารธุรกิจ
ครับ อ๋อก็เลยเอาความรู้เนี่ยจะเอามาทำที่นี่เลย
ค่ะ
ต่อยอดธุรกิจครับผม
ต่อยอด
<chuckles>
โอ้โห
แล้วก็เพื่อที่จะเอาความรู้ในการ ทำให้ผลผลิตไทยครับผมส่งในตลาดจีนได้ในราคาที่ถูกดีครับผม
อื
อื
ใช่ครับ
มเนี่ยสุดยอดเลย
มอืม
นะแล้วในส่วนเรื่องของทุเรียนเนี่ยทำมา2 ปีเนี่ย
ค่ะ
คือนี่ทำก็โอเคนะมีแปลงหลายแปลงนะเพื่อนๆครับเมื่อกี้ก็พาชมทั้งแปลงเล็กและแปลงใหญ่นะแปลงอันนี้กี่ปีนะ
อันนี้ประมาณ
ประมาณ 5-6 ปี
6 ปี 5-6 ปีค่ะ
นะ
ใช
ก็ความห่างของตรงนี้ประมาณกี่เมตรครับ
่ อ๋อ ของอันนี้คือคุณยายเจ้าของสวนเก่าเจ้าของเดิมเขาทำไว้6
เจ้าของเดิม
คูณ 12ค่ะ
อ๋อ12
ตรงกลางนี่ทำไป12ค่ะเผื่อ
คืออย่างนี้เพื่อนๆนะก็คือเมื่อก่อนเขาปลูก12คูณ12แล้วเขาก็มาแซมเนี่ยพาชมนะฮะ
ใช่ มาแซม <chuckles>
มาแซมตรงกลางตรงนี้อีกนะฮะก็กลายเป็นว่าตรงนี้เป็น6 6นะฮะแล้วก็คูณ12
ใช่ค่ะ
นะก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ
เสียดายไงคะคุณยายเสียดายพื้นที่ก็เลยเป็น6
<laughs> เสียดายพื้นที่ <laughs>
คูณ 12ค่ะ
แล้วคุณพ่อมีประสบการณ์เรื่องทำสวนไหม
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วหนูก็เพิ่งมาทำ
ไม่มีเพิ่งมาทำเลยค่ะไม่มีเลย
หมายความว่าแปลงนี้ในครอบครัวเนี่ยมาศึกษา
ค่ะ
แล้วก็มาบริหารจัดการทุเรียนด้วยตัวแนวความรู้เรียนรู้ใหม่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อนๆครับพี่กบเนี่ยหรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเกิดมาอยู่ในสวนนะครับทำไร่ทำสวนมาก่อนแต่เนี่ยน้องๆนะฮะไม่เคยมีประสบการณ์และทำสวนทุเรียนถือว่าตอนนี้ทุเรียนก็เริ่มมี เนี่ยที่ชุมพรที่ประทิวนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็ลูกเท่าไข่ กำลังจะเนี่ยหางแย่อันนี้คือลูกเท่าไข่นกกระทาแล้วฮะใกล้ใกล้ไข่นกกระทาแล้วครับ แล้วก็เนี่ยก็เริ่มมีลูกแล้วก็ ใบ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะใบเขียวเข้มเงางามนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาบ้างเนาะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างของ
ค่ะ อืม
ที่แปลงนี้
จะโซนหลังจะไม่ค่อยมีค่ะแต่ว่าโซนหน้าจะมีปัญหาเรื่องPhytophthora เยอะค่ะ
อ๋อไฟท็อป
ไฟท็อปเยอะค่ะ
อืม
แล้วเพราะว่าปีที่แล้วยิ่งฝนตกชุกด้วยปีที่แล้วโอ้โหแบบตายไปเยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อเกิดปัญหา
ค่ะ
ต้นขนาดไหนตายครับต้นใหญ่หรือว่า
ต้นประมาณนี้เลยค่ะ
ต้นประมาณนี้ก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะต้นประมาณนี้ค่ะตายไปเยอะค่ะ
อืม ครับนะ นี่ฮะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะ คนรุ่นใหม่แล้วมาทำทุเรียนนะครับเพื่อนๆครับ ทุเรียนไม่ใช่แค่เป็นชาวสวนเดิมๆแล้วครับเป็นชาวสวนรุ่นใหม่ไปเรียนจบเมืองนอกเมืองนาแล้วก็มาทำทุเรียนด้วยแล้วก็มีแนวในการที่จะทำธุรกิจต่อไปด้วยน้
ค่ะ
องเตียงเนาะ
ครับผม
ครับก็เนี่ยแล้วการจัดการตรงนี้
อ่า
ทำยังไงมาบ้างฮะก่อนหน้านี้ครับ
การจัดการ
ตอนนี้ตรงนี้เป็นอะไรฮะ
อ๋อตอนนี้เป็นเมื่อก่อนเป็น
เป็นกล้วย
กล้วยเล็บมือค่ะ
อ๋อกล้วยเล็บมือนาง
ใช่กล้วยเล็บมือนางค่ะ
โอ้ดังมากเลยแถวๆนี้
ค่ะ
แล้วเอาออก
เอาออกค่ะมันก็โปร่งขึ้นค่ะ
อ๋อโปร่งขึ้น
ลมเอยอะไรเอยมันก็ดีขึ้นนะคะอากาศแล้วก็แสงแดดนะคะ
ใช่ ครับ แล้วในส่วนของการจัดการที่ผ่านมาที่ว่านั้นน่ะใส่อะไรไปยังไงบ้างครับการให้น้ำให้ยังไงตอนนี้
อ๋อตอนนี้ให้เมื่อก่อนหน้านี้ช่วงดอกอะค่ะให้ประมาณ15นาทีวันเว้นวัน
ครับ วันเว้นวัน15 นาที
แต่ว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นมานิดนึงเป็น20นาทีวันเว้นวันค่ะ
ครับ อ๋อวันเว้นวัน20 นาที
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยต้นก็ใบนะฮะโอเคนะที่เรียกโรงครัวเนี่ยเขียวเข้มมากเลยนะถือว่าเขาสะสมอาหารได้ดีมาก แล้วในเรื่องของการ ที่ทางดิน ตอนนี้ได้ใช้ตัวสารปรับปรุงดินหรือยิปซัมไปบ้างหรือยังครับ
ใช้สารปรับปรุงดินช่วง ดอกดอก
ดอกมะเขือพวง
ใช่ใช่ดอกมะเขือพวงค่ะไปหนึ่งครั้ง
อ๋อตอนนั้นน่ะ พ่อไม่เคยใช้มาเลยก็เลยใช้เลย
ค่ะก็เลยใช้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวรอช่วงไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
ใส่อีกรอบนึงค่ะ
อ๋อ ในส่วนของตอนนี้แมลงที่เป็นปัญหา มี อะไรเพี้ยพวกอะไรเนี่ยดูแลยังไงครับ
อืม ก็ฉีด ก่อนที่ตอนที่เป็นหมวกอะค่ะฉีดยาเพลี้ยไฟอัดเพลี้ยไฟเลยค่ะยาเพลี้ยไฟแล้วก็
อืม อืม ครับ
ช่วงนี้มีเพลี้ยแป้งค่ะเพลี้ยแป้งแล้วก็เพิ่งฉีดไปสองรอบค่ะเพลี้ยแป้งก็เริ่มไม่เริ่มหายละเริ่ม
เพี้ยแป้ง อืม แล้วใบก็เขียวเข้มดีนะโรงครัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยดูครับเพื่อนๆนะ ดูนะครับอันนี้อายุอยู่ประมาณ6ปีครับ ช่องระหว่างนี้ฮะ12 เมตรแล้วก็ระหว่างต้นต้นต่อต้นนะ6 เมตรนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเผื่ออนาคตอาจจะจัดการอย่างอื่นต่อไปนะให้มันห่างขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ ก็มีบางต้นที่ป่วยเหมือนกันนะ
มีค่ะ
ใบน้อยนะใบน้อย
ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหตรงนี้ล็อกนี้ประมาณกี่ต้นนะครับ
ตรงนี้ประมาณ1,000ได้ค่ะ
ประมาณ1,000 ต้นเพื่อนๆแล้วห่าง 12เลยนะ
พันประมาณ1,000 ต้น ค่ะ
โอ้โหเนี่ย สวยมากเลยนะใบสวยนะ
อือฮึใช้
ครับ
จุลธาตุอาหารพืชไม่ขาดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับประหยัดไหมหนู
ประหยัดค่ะประหยัดปีที่แล้วคือจะมีร้านเข้ามาดูแลนะคะแล้วก็เป็นปีแรกๆที่เราแบบเข้ามาก็คือเขาอัดเต็มที่เลยค่ะใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะคะก็ใบสวยสวยสวยเลยค่ะดีแล้วก็แต่ว่าราคาอาจจะสูงไปหน่อยค่ะ
เพิ่งทำ ครับแต่ราคา ราคาสูง ครับอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะของเขาก็ดีนะฮะ
ค่ะ ของเขาก็ดีค่ะดีสวยมากค่ะแต่ว่าราคาสูงค่ะ
สวยแต่ว่าต้นทุนใช่ครับ
แต่ว่าปีนี้ก็ใช้ของคุณโรจน์มาก็สวยเหมือนกันแล้วก็
ก็เนี่ย นะ ก็โอเคเนาะ
<laughs> ก็โอเคค่ะ
แล้วได้ผลเหมือนกันแต่มันถูกกว่าเพื่อนๆครับอันนี้คือประเด็นนะใครก็อยากจะได้
ถูกกว่าค่ะถูกกว่า ค่ะ
เขาเรียกว่า ความประหยัดนะลดต้นทุนใช่ไหมหนู
ค่ะใช่ค่ะถูกกว่าเยอะค่ะ
ครับ นี่ฮะก็น้องก็พาชม ตรงนี้อยู่หมู่ไหนตำบลอะไรนะหนู
อ๋ออยู่หมู่4ตำบลทะเลซับค่ะจังหวัดชุมพรค่ะ
ชุมพรนะเนี่ยสวนคนชุมพรนะฮะพี่น้องชาวชุมพรเนี่ยพี่กบไม่ได้ไปทักทายและเยี่ยมเยียนใครเลยนะฮะเพราะว่า
ปะทิวค่ะ
โหเดินทางมา <laughs>
<laughs> ไกลค่ะ
มาค่อนข้างที่จะ
จันทบุรีไกล
ไกลมากๆเลยเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะฮะมากับคุณโรจน์อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยประมาณ1,000 กว่าต้นเพื่อนๆครับในแปลงนี้แล้วก็บรรยากาศนะล้อมรอบด้วยเขานะวิวก็ถือว่าสวยอยู่แล้วครับ แล้วเจอแดดเจอลมอย่างนี้ไม่กลัว
อ๋อนี่ไงค่ะ <laughs> มีหมวก
คือไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมหนูเนี่ยเวลาเรามาดูสวนนะมันเป็นอะไรที่
สนุกดีนะครับ <laughs> สนุกดีไปอีกแบบนึงนะครับ
สนุกดีเหร อ นี่ถือว่า ปีที่แล้วได้ผลผลิต หรือยังครับปีที่แล้ว
มีนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ แล้วปีนี้อัตราการออกดอกเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนนะครับ
อืมประมาณ90นะคะ
90% เลย
90% อ๋อต้องขอความรู้จากคุณโลดกับพี่กบอีกเยอะเลยค่ะ
นะฮะ ในการทำทุเรียนของเราบ้างครับ
อืม
ใส่ใจเนาะ
ต้องใส่ใจค่ะแล้วก็
ใช่ครับ
จริงๆทุเรียนคิดว่ายาก
ยากไหม
ยากเหมือนกันค่ะ
<laughs>
<laughs> ยากเหมือนกันค่ะแต่ว่าพอดูคลิปคุณโลดกับดรสุมิตาค่ะ
ศึกษาหลายๆ อย่าง
ก็ลองทำดูก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะค่ะ
ใช่ ต้องศึกษาเยอะๆครับผม
ต้องศึกแต่ยังต้อง
หาความรู้
ศึกษาอีกเยอะค่ะ
ใช่ต้องหาความรู้เยอะๆแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยครับผม
หาความรู้
ค่ะ
ครับ
ใช่
ใส่ใจเยอะ
หลายๆอย่างบางทีเราอาจจะไม่รู้
นี่
แต่พอมาทำอาจจะไม่รู้จริงณเวลานั้นนะครับ
ครับ
แต่พอลงมือทำเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาขึ้นมาให้เราเห็นครับผม พอเราเห็นปุ๊บแล้วเราค่อยไปเรียนรู้แล้วเรามาปรับแก้ใช้ไปอย่างนี้ครับ
ใช่ ครับ
เราต้องใช้เวลาในการศึกษาเหมือนกันครับผม
ๆอืม
ครับ
อืม
เพราะงั้นเป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นกำลังใจให้พวก
<laughs>
สุดยอดมากนี่ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นต้นแบบอีกคนหนึ่งนะในกลุ่มของคนรุ่นใหม่นะแล้วก็หันมาเป็นเกษตรกร
หนูด้วยค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อนๆครับพี่กบนะอยู่ที่ชุมพรนะฮะปะทิวทะเลซับตอนนี้ก็อยู่ที่สวน
หนึ่งชุด
น้องลิลลี่น้องเชียงนะครับตอนนี้พี่กบเอาสารปรับปรุงดินอาหารพืชจุลธาตุนะมาที่นี่ด้วยนะใครที่ต้องการนะสั่งอาหารพืชจุลธาตุอยู่โซนนี้นะมารับที่นี่ได้เลย นะเดี๋ยวไปดูของกัน
<laughs>
ตอนนี้ก็มีครบแล้วนะฮะ ส่วนของที่ผลิตภัณฑ์ที่คุณโรจน์แนะนำนะฮะตัวนี้ก็คือแคลเซียมโบรอนแบบขวดเล็กนะครับขวดเล็กเนี่ยมีอยู่5ขวดนะผสมน้ำได้200ลิตรตัวนี้ก็คือแคลเซียมโบรอนแบบลิตรนะครับแบบลิตร นะฮะก็ผสมน้ำได้1,000 ลิตรแล้วอันนี้ก็คือจุลธาตุมีอาหารพืชมีนะมีอาหารพืชมีจุลธาตุก็มีอยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เร่งตัวกันลาทาต้นนะฮะโรคเน่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นเร่งใบแก่นะฮะก็นอกนั้นก็คือตัวนี้ก็คือสารปรับปรุงดินเนาะ ก็ถ้าใครนะครับอยู่ในโซนของตรงนี้เขาเรียกว่า
ทะเลซับค่ะปะทิว
ทะเลซับตำบลทะเลซับปะทิวจังหวัดชุมพรติดต่อน้องลิลลี่ได้เลยนะ
ค่ะ
น้องลิลลี่เบอร์โทรอะไรนะ
064ค่ะ163 9469ค่ะโทรมาได้เลยค่ะ
ทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง
064 163 9469
แล้วน้องเคียงเนี่ยฮะเนี่ยเหมือนกันนะฮะคอยบริการคอยดูแลคอยต้อนรับเพื่อนๆนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ครับก็นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ